ครับ ก็สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิเว้าอีสานนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนอีสานครับ ก็ มื้อนี้ผมมีแนวทาง เลขวิ่งเนาะครับ3ตัวบนล่าง อันนี้เป็นคำนวณออกมาใหม่นะครับ เป็นหวยวิ่ง ก็คำนวณออกมา16งวดครับ ตั้งแต่ งวด1มีนา65เนาะครับ แล้วก็ผมสิมี สูตรให้เบิ่งครับว่าคำนวณแนวใด ท่านผู้ชมก็เอาไป คำนวณเบิ่งครับว่าแม่นคือผมคำนวณออกมาบ่ มันได้คือกันบ่ บ่แม่นว่าผมเฮ็ดมาตั๋วเดะ เอาก็ไปเบิ่งครับ เอาไปเบิ่งงวด ที่ มันออก061905นะครับ กับ07ก็คำนวณออกมาได้7ก็เข้านะครับงวดนี้ งวดต่อมาก็098 597กับ57ก็คำนวณออกมาได้456เนาะครับก็เข้ามาที่5งวดต่อมา737 867กับ03คำนวณออกมาได้012ก็เข้ามาที่0เนาะครับ แล้วก็งวดต่อมา หวยออก970618กับ10เนาะครับ ก็คำนวณออกมาได้012อันนี้ก็มาทั้ง0ทั้ง1นะครับ แล้วก็มาเบิ่งงวดต่อมาครับ395 919กับ58นะครับ คำนวณออกมาได้901ก็มาที่9นะครับ แล้วก็มาเบิ่งงวด658 642กับ09เนาะครับ ก็คำนวณออกมาได้789ก็มาที่9นะครับ แต่มาเบิ่งงวดนี้ครับ155 012กับ06ครับคำนวณมาได้789หลุดเด้อครับพี่น้อง งวดนี้ แล้วงวดต่อมาก็319 196กับ02หวยที่ออกนะครับ คำนวณออกมาได้678ก็มาที่6นะครับ ก็อาจสิมีเสียงรบกวนแหน่อยู่นะครับ ผมก็อัดคลิปมันเป็นคลิปกลางแจ้งครับ แล้วก็ งวดต่อมาเลขออก361807กับ92ก็คำนวณออกมาได้901เนาะครับก็มาที่0กับ9งวดต่อมา981 417กับ61ก็คำนวณออกมาได้678เลขก็ออกมาที่ ชนที่6เนาะครับ แล้วก็งวดต่อมาก็602 405 53คำนวณออกมาได้890ก็ไปชนที่0นะครับ แต่ว่ามี5มี4งวดนี่นะครับนี่แต่ว่าผมสิเบิ่ง มันมีรายละเอียดอยู่มา อันนี้602 405กับ53นี่890มาที่0แม่นบ่ครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ436 594 14คำนวณออกมาได้567แต่ว่าเลข5นี่ มาอยู่หลักร้อย มาอยู่หลักร้อยของเลข3ตัวบนนะครับ แล้วก็งวดนี้ออกมา331 583กับ42คำนวณออกมาได้4 5 6 5ไปติด หลักร้อยบนนะครับ งวดที่2อะไรครับเนี่ย929 332 83 3 4 5คำนวณออกมาได้3ไปติดหลักร้อยบนอันนี้ติดมาหลายครับเพราะว่า3มันหลาย บัดนี้ งวด943 703กับ75คำนวณมาได้789ก็ยังมาติดหลักร้อยบนนะครับเนี่ยลองเบิ่งดีๆนะครับ บัดนี้โตงวดนี้ที่คำนวณออกมาได้ก็คือ94บ่แม่นครับบ่แม่น คำนวณงวดนี้คือ943703ที่มันออกไปงวดว่าหั้นนะครับ ก็คำนวณออกมาได้เป็น1 2 3แต่ว่าผมว่า3มันน่าจะอยู่นะ อันเป็นความคิดส่วนตัวผมแล้วแต่ท่านผู้ชมที่ พิจารณาเอาเด้อครับ อันนี้ก็มาเบิ่งสูตรเลยเด้อครับ ผมเฮ็ดให้เบิ่งตัวหนึ่ง งวดที่มันออก061905เอาเลยครับนี่ หลักแสน บวกกับหลักร้อย ของรางวัลนั่นเด้ครับ เท่ากับ 9เอา9วางเลยครับเนี่ย แล้วก็เอา9มาตั้ง บวก5เท่ากับ เอาเลขท้ายมันนะครับ มันได้14เอา4 4มาบวก1เท่ากับ5 5มาบวกอีก1เท่ากับ6เลขมันก็สิได้4 5 6นี่แหละครับ นี่เป็นสูตรคำนวณออกมา อันนี้มัน ถ่ายนะครับ มันบ่มีขากล้องผมก็ขอโทษ ท่านผู้ชมที่มาเบิ่งด้วยนะครับ เพราะว่ามันสิเป็น อันนี้บ่ดีปานใดครับ ภาพมันบ่ค่อยนิ่งปานใดครับ ก็ลองไปพิจารณาเบิ่งนะครับ เลขวิ่ง เน้นว่าบนล่างนะครับ เลขวิ่งบนล่าง งวดวันที่1เดือน10 65ท่านผู้ชมท่านใดที่เข้ามารับชมนะครับ ในช่องจารย์ B แนวทางรวย ผมก็ขอให้ ทุกท่านทุกคน มีโชคมีลาภกันครับ มาเบิ่ง ก็ลองเอาไปเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่ง รัฐบาลหรือเอาว่าไป จับใส่ตัวเลขที่ท่านผู้ชม มักตัวใดก็ลองเอาไปจับใส่เบิ่งครับ ครับก็สวัสดีครับ